แล้วก็สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกคนนะครับ ที่ติดตามผลงานพันท้ายเนาะและงานหน้าไม้ยิงปลา วันนี้ผม ก็เอางาน พันท้ายไม้ขี้เหล็กนะครับเป็นทรงกำคอเนาะ ไม้ชมติดท้ายด้วยแผ่นอะคริลิกลายธงชาติ ครับเป็นทรงกำคอ ทรงใหม่ ก็วิ่งล่อง ยี่สิบห้ามิลนะครับ ก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทรตัวเดียวกับ ไอ ดี ไลน์ เนาะ ศูนย์ หก สอง เก้า เก้า สอง สาม สอง หนึ่ง สาม นะครับ